สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล นะครับ คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญแปลก เหรียญผิดปกติ ชนิดหนึ่งบาท ของรัชกาลที่เก้า พระเศียรเล็กรุ่นเก่า เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่มีความแปลกที่จะนำมาให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมกันเหรียญนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก แปลกแบบไหน ก็เดี๋ยวจะได้ชมกันนะครับ ก่อนที่จะได้รับชมเหรียญแปลกเหรียญผิดปกติ ชนิดหนึ่งบาทของปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ก็อย่าลืมชมหรือติดตามช่องสมาคม ชาแนล ก็ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เป็นกำลังใจให้มีกำลังใจทำคลิปให้ได้ติดตามรับชมตลอดไป สำหรับคลิปนี้ก็มาติดตามข้อมูลเหรียญชนิดหนึ่งบาทที่มีความแปลกผิดปกติอย่างไรนะครับ เหรียญแรกนะครับชมด้านหน้าก่อน เหรียญแรกนี่ก็เป็นเหรียญพระพักตร์ซ้อนนะครับ พระพักตร์ซ้อนก็จะดูดูจะยังไม่มีความนิยมนะครับ แต่เป็นเหรียญที่สามารถฟันธงได้ว่าเป็นเหรียญแปลกนะครับ ไม่มีความนิยมก็ไม่มีราคาซื้อขายนะครับ พระพักตร์ซ้อนก็ดูตรงจมูกนะครับ จมูกก็จะขาดหายนะครับ ขาดหายไป พระพักตร์ซ้อน ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับ เลขหกนะครับ เลขหกก็จะเป็นเป็นม้วนใหญ่นะครับ เป็นม้วนใหญ่นะครับ ก็มาดูเหรียญที่สองนะครับ เหรียญที่สองนี่ก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกเช่นกัน แต่เป็นสีเป็นสีเงินนะครับ เป็นสีเงินหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสีขาว เรียกในภาษาคนทั่วไปนะครับ ถ้าเรียกเป็นภาษาของเหรียญก็จะเป็นเหรียญสีเงิน ผิดผิดผิดกันต่างกันนะครับ ก็มาดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะ เลขหก ก็จะเป็นม้วนเล็ก นะครับเลขหกจะเป็นม้วนเล็ก นะครับความผิดปกติของเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก สองแบบแล้ว แบบที่หนึ่ง สี ต่างกัน แบบที่สองเลขหกม้วนเล็กม้วนใหญ่ต่างกัน นะครับแบบที่สาม ก็จะ ให้ดูความ หนา นะครับแบบที่สามก็ความหนา ความหนาก็ต่างกันนิดๆนะครับ แบบสีเงินนี่จะหนากว่า จะหนากว่าแบบธรรมดา เป็นเหรียญที่หายากพอสมควรนะครับ สีเงินปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับในแบบที่สี่ ก็จะ ชั่งให้ดู หนาแล้วจะหนัก เกินไหม นะครับ ก็จะชั่งให้ดู ก็จะชั่งเหรียญธรรมดาก่อน นะครับจะชั่งเหรียญธรรมดาก่อน เหรียญธรรมดาก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ สามจุด สี่ศูนย์ นะครับเหรียญธรรมดา สามจุดสี่ศูนย์ ทีนี้ ก็จะมาดูเหรียญหนา เหรียญสีเงิน ก็จะอยู่ที่ สามจุด เจ็ดห้า สามจุดเจ็ดห้า นะครับอันนี้แบบที่สี่ แบบผิดปกติ ต่อไปจะเป็นแบบที่ห้า แบบที่ห้า แม่เหล็ก จะดูดติด นะครับ เหรียญธรรมดาแม่เหล็กดูดไม่ติด นะครับ เหรียญผิดปกติ นะครับแม่เหล็กจะดูดติด นะครับมา ลากเหรียญลากลากเหรียญไปเลย นะครับ แม่เหล็กจะดูดติด นี่คือ ความผิดปกติของเหรียญ นะครับ ก็นำมา ทำคลิปให้ เอฟ ซี นักสะสมคนรุ่นใหม่ ได้ติดตามรับชมกันสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ